ไปที่ข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆอีกหนึ่งข่าวนะคะ คือบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ จัดงานแถลงข่าวรถยนต์สปอร์ตสายพันธุ์ใหม่ Toyota Camry Esport ใหม่ ถูกพัฒนาด้านดีไซน์มาเพื่อเอาใจคนรักความสปอร์ตโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็งานมีขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่โรงแรมดิโอคุรัสเพรสทีจกรุงเทพนะคะ โดยมีมิสเตอร์อิกิโตะทาชิบาน่ารองกรรมการผู้จัดการใหญ่และคุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ
เพื่อเป็นการตอกย้ำความสำเร็จของ Toyota Camry นะครับและเพิ่มทางเลือกให้กลุ่มลูกค้าครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ Toyota ยินดีที่จะ เสนอ Toyota Camry Esport ใหม่นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่ง line-up ของ Camry ครับที่ถูกพัฒนาด้านดีไซน์เพื่อเอาใจคนรักความสปอร์ตโดยเฉพาะเน้นภาพลักษณ์ที่โดดเด่นของผู้ขับขี่นะครับ ตามคอนเซปต์ Look at me now เนาะต้อง now ด้วยนะไม่ใช่ว่า ในอนาคตต้องเดี๋ยวนี้เลยนะครับโดยมีจุดเด่นในการดีไซน์แบบสปอร์ตทั้งภายในและภายนอกนะครับเน้นเส้นสายที่ดูเฉียบคมยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
Toyota ได้พัฒนาสมรรถนะในการขับขี่ของ Toyota Camry Esport ใหม่ด้วยการออกแบบช่วงล่างใหม่นะครับที่มีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นเพื่อเพิ่มความสนุกและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ให้มากขึ้นเพียบพร้อมไปด้วยระบบความปลอดภัยอันเป็นจุดเด่นหลักของ Toyota Camry อยู่แล้วสัมผัสความเร้าใจและยากที่จะต้านทานกับรถสปอร์ตสายพันธุ์ใหม่นะครับ Toyota Camry Esport ใหม่ที่โชว์รูมหรือว่าตัวแทนจำหน่าย Toyota 427 แห่งทั่วประเทศครับ
ก็ช่วงนี้โตโยต้าเองก็มีการเปิดตัวทั้งรถยนต์กระบะนะคะทั้ง
ครับ
Revo แล้วก็รวมถึง Camry
Camry ด้วย
Esport ใหม่
มีโอกาสต้องไปลองนะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาดูโปรแกรมการแข่งขันกอล์ฟในสัปดาห์นี้กันค่ะ
ครับ